สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการกลับสาบคอนะคะ เป็นสาบคอวีหรือว่าคอแหลมนั่นเอง ก็เราก็จะมีตัวเสื้อแบบนี้นะคะ มีตัวเสื้อแบบนี้ค่ะ ที่เราต่อไหล่เรียบร้อยแล้ว ก่อนจะกลับสาบทุกครั้งเราต้องต่อไหล่ให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ การต่อไหล่นะคะ ก็ตัวนี้อย่างที่บอกว่ามันมีพิเศษตรงที่ว่าเดี๋ยวอ้อยมาแทรกผ้าที่เป็นระบายอยู่ตรงนี้ การต่อไหล่ก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ แต่โดยทั่วไปการต่อไหล่ที่โดยทั่วไปต้องต่อแบบนี้นะคะ ก็คือเราต่อเส้นคัดขึ้นมาก่อนแล้วถึงมาต่อไหล่รวบทีเดียวแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะกลับสาบทุกครั้ง ตัวนี้มีซับในอ้อยก็เลยใช้ผ้านี่เลยเป็นสาบไปเลยนะคะ เพราะว่าคือตัวนี้ตัวนอกเขาปูผ้าบาง แต่ว่า แล้วก็เป็นเสื้อแขนกุด เพราะฉะนั้นอ้อยก็เลยใช้ซับในนี่ใช้ผ้าตัวเขาที่เป็นผ้าเครปอย่างเดียวอะเย็บกลับเลยนะคะ ส่วนสำหรับการกลับสาบนะคะ ก็เราจะต้องเอาด้านที่ถูกเนี่ยนะคะ ประกบกันค่ะ โดยที่เราจะกัดเข็มหมุด ด้านตัวเสื้อนะคะเอาด้านถูกประกบกันก่อนนะ โดยที่จัดให้ไหล่ทั้งสาบและตัวเสื้อตรงกัน เวลาเรากัดเราใช้ตัวเสื้อเป็นเกณฑ์นะคะ โดยที่ตัวเสื้อหรือสาบเนี่ยเราก็เจียนตะเข็บไว้ให้เหลือที่ประมาณ 0.5 ก็ได้ค่ะ เราจะได้ไม่ต้องรุงรังนะคะ เวลาเย็บเราจะเย็บง่ายค่ะ ก็เจียนไปก่อนได้เลยค่ะ ประมาณ 0.5 นะคะ 0.5 0.7 ได้นะ ก็อันดับแรกเราก็ล็อกไหล่ก่อนค่ะ ล็อกไหล่ตัวเสื้อและสาบให้ตรงกันก่อนนะ ก็เพราะว่าจุดนี้เขาจะต้องตรงกันค่ะนี่สองฝั่งนะคะ ไหล่ กัดก่อนค่ะ นี่จ้าแบบนี้ค่ะดูซิตรงไหม ตรงค่ะ ก็ให้ตรงเป๊ะเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ตรงเวลาเรามาขีบอ่ะเขาจะไม่ค่อยตกร่องกันค่ะนะคะ เอาให้ตรงนะ ถ้าไม่ตรงเราก็ขยับให้ตรง ไหล่สองข้างตรงแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาตรงกลางเนี่ย ตรงกลางของชิ้นหน้าเนี่ยค่ะ ให้ตรงกันค่ะ ตรงแหลมเนี่ย สุดปลายแหลมตรงเนี้ย ตรงกลางเนี่ยค่ะ ให้ตรงกับเนี่ย กับสาบเนี่ย กัดเนี่ย 3 จุดเนี่ยให้ตรงกันก่อนนะ เนี่ยค่ะสุด แล้วก่อนที่จะเย็บทุกครั้งอย่างที่อ้อยบอกว่าอะไรที่ไม่เป็นปกอ่ะ เราต้องเย็บกันยืดนะคะ การเย็บกันยืดก็คือการเย็บตามเส้นจริงเลย ทั้งตัวสาบและตัวเสื้อนะคะ เราเย็บเพื่อให้ผ้าตรงเนี้ย อย่างเช่นคอเนี้ย ตรงเนี้ยเขาจะตกผ้าเฉลียง ถ้าเราไม่กันยืดไว้อ่ะ เขาจะยืดจะย้วยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เย็บกันยืดอ่ะ ก็ไม่มีประโยชน์ที่เราจะปิดเกล็ดที่แพทเทิร์นนะคะ เดี๋ยวเขาจะคอจะบานนั่นเองนะคะหลังจากนั้นเราก็กัดเข็มหมุดให้ตรงทั้งเส้นด้ายเย็บที่เรากลิ้งไว้เนี่ยที่เราเย็บไว้เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ ที่เราเย็บไว้ทั้งตัวสาบและตัวเสื้อเนี่ยให้ตรงกันค่ะ ก็ตามเส้นกลิ้งนั่นเองนะคะ ก็กัดไปค่ะ เนี่ยจับให้ตรงกันนะคะ ตำแหน่งให้ตรงกัน ก็กัดไปอย่างที่บอกเราจุด3จุดนะให้ตรงกันก่อนกลางหน้าแล้วก็ไหล่สองข้างนะคะ ก็เย็บไปค่ะ ส่วนสำหรับซิปนี่จะใส่ทีหลังหรือว่าจะใส่ก่อนก็ได้นะคะแต่ว่าอ้อยก็แล้วแต่ค่ะอย่างตัวนี้ความจริงอยากจะใส่ก่อนนะเพราะว่ามันลุงลังที่สาบนะแต่ทีนี้ ซิป สีไม่เหมือนค่ะต้องไปซื้อใหม่นะคะคงเดินน้อยซื้อมาออกสีเทาๆแล้วพอผ้าพอปูแล้วเขาออกเป็นสีชมพูอีกก็นี่แหละเลยต้องไปอีกรอบนะคะ ก็เดี๋ยวเรามากลับสาบกันก่อนทำเท่าที่ได้ก่อนนะคะเดี๋ยวอ้อยก็จะลงให้ดูเป็นช่วงๆเนาะว่าตัวไหนที่ตัวไหนตรงไหนน่าสนใจเดี๋ยวอ้อยจะถ่ายคลิปให้ดูก่อนนะคะ นี่ก็ดูเป็นช่วงที่กัดกันก่อนนะเนี่ยค่ะก็ตรงช่วงตรงกลางเนี่ยตรงกลางหลังเนี่ยเราก็กัดทั้งสาบและซับใน เนี่ยทั้งตัวเนี่ยตรงช่วงเนี่ยตรงคอหลังเนี่ยทั้งตัวเสื้อและสาบเราก็กัดให้ตรงกันเหมือนกันค่ะ ตรงกลางหลังนะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยถ้าเราทำทุกอย่าง มันดีแล้วอะทุกอย่างอะเวลากัดเขาเส้นเขาก็จะตรงเป๊ะเลยค่ะนะคะเราค่อยๆทำไปทีละจุดค่ะนะคะว่าเราต้องเหมือนกับว่าทำไปทีละจุดให้ดีที่สุดน่ะแล้วเวลาเรามาทำงานชิ้นต่อไปอะมันก็จะง่ายขึ้นค่ะเราไม่ต้องมาตามแก้ปัญหานั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะก็จะเท่ากันค่ะแต่ถ้าเกิดบางครั้งเนี่ยเห็นไหมความยืดหยุ่นของเขาจะไม่เท่ากันน่ะเราก็เอาเป็นไหล่เป็นเกณฑ์แหละแต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้เขาไม่เท่าก็ไม่ต้องไปฝืนนะคะเดี๋ยวเขาจะย่นนะเราก็เอาเท่าที่ได้ค่ะอย่างตัวนี้มิกกี้เนี่ยกลางหลังตรงเป๊ะเลยแต่ตรงนี้เขาเยื้องนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะก็ปัดไปแล้วเราค่อยมาแต่งเอามาขีดแต่งเอาอีกทีนึงหลังจากที่เราเย็บแล้วนะคะ ทีนี้อ้อยกัดตรงแล้วนะทั้งตัวเสื้อและสาบคือตรงแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็เย็บเลยค่ะ ก็เดินได้เลยนะคะเย็บตามเส้นที่เรา กัดเข็มหมุดไว้นะคะ ไปเลย เย็บไปเนี่ยนะคะเย็บไปเลยจ้า ช่วงไหล่เนี่ยเราก็ระวังที่เรากัดไว้เนี่ยต้องให้ตรงเป๊ะนะคะ เนี่ยเย็บไปเย็บไป เนี่ยเย็บไปแล้วก็ถอดเข็มหมุดไปนะคะ เนี่ยตรงนี้ตรงมุมนี้เราก็ค่อยๆบิดเข้ามาให้ตรงเป๊ะ กับคอแหลมที่เราไอ้นี่ไว้นะคะ นี่จ้าแบบนี้มาเรื่อยๆ นี่ค่ะ อ้อก็เย็บแล้วนะคะตรงแล้วนะถ้าเยื้องกันนิดหนึ่งบางทีจักรเขาถีบนั่นเองนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะก็ไม่เป็นไรนะถ้านิดเดียวนะก็ไม่เป็นไรค่ะ หลังจากนั้นเราก็ดูตรงรอยนี่เห็นไหมเนี่ยเขาเป็นรอยพับแหละอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องเลาะนะคะเนี่ยถึงบอกว่าช่วงที่เป็นคอวีตรงเนี่ยตรงรอยตรงเนี้ยเขาจะทำยากหน่อยค่ะ ค่อยๆนะ เนี่ยเอาใหม่เย็บใหม่นะคะ เราก็กัดใหม่ค่ะถ้าไม่ตรงนะถึงบอกว่าช่วงเนี้ยจะเย็บยากนิดนึงค่ะเพราะว่าเขาเป็นช่วงที่เป็นคอวีแหลมตรงข้างล่างนั่นเองนะคะนี่บางทีผ้าเขาพับ เย็บใหม่แล้วก็เย็บใหม่ เย็บสอดเนี่ยย้ำไปเลยค่ะ อันนี้มาทีนึง ได้ยังได้แล้ว ถ้าเราอยากให้แน่นเราก็ย้ำอีกนิดนึงตรงมุมเนี่ยย้ำอีกนิดนึงค่ะเพราะว่าเราจะต้องมีการขีบนะคะ เราจะต้องมีการขีบนะเราก็ย้ำให้ถี่อีกทีนึงค่ะเนี่ยตรงช่วงมุมเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเราเวลาขีบเราจะได้ไม่ต้องกลัวเขานะคะ เดี๋ยวย้ำอีกนิดนึงนะ ย้ำมาที่เดิม ให้เส้นเขาคมนะคะ นี่จ้าหลังจากนั้นเราก็เจียนอีกครั้งหนึ่งที่ตะเข็บมันมองดูไม่เรียบร้อยเราก็เจียนให้เท่าๆกันนะคะเนี่ยให้เหลือประมาณ 0.5 ค่ะ ตรงนี้มองดูเยอะกว่าเราก็เจียนไป นี่นะคะ นี่ก็ได้แล้วนะคะหลังจากนั้นเราจะขีบค่ะ เราจะขีบอยู่สองเนี่ยขีบตรงกลางเนี่ยค่ะขีบให้สุดเลยนะคะขีบให้สุดกับมุมแหลมที่เราเย็บไปเลยเพราะว่าเราเย็บกันไว้แล้วนะคะเราเย็บกันไว้แล้วไม่เป็นไรนะเนี่ยอย่าให้เลยเท่านั้นเองแต่ให้สุดนะคะ ให้สุดกึกเลยเพราะตรงนี้เราเย็บสองรอบไปแล้วนะแล้วก็ตรงไหล่แล้วก็ตรงไหล่นะคะขีบเลยค่ะให้สุดนะคะสามจุดนี้ก่อนนะขีบให้สุดเลยค่ะ นี่นะขีบให้สุดเลย หลังจากนั้นคอหลังเราก็ขีบรอบเลยค่ะตรงนี้ไม่ลง เนี่ยตรงไหล่นะขีบให้สุดเลยค่ะ เนี่ยนะคะหลังจากนั้นเราก็ขีบค่ะขีบคอหลังเนี่ยขีบห่างสักประมาณครึ่งนิ้วนะคะนี่แล้วก็ให้ชนได้ไม่ต้อง เนี่ยให้เกือบถึงได้อะแต่ไม่ต้องถึงมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาลุยนะ ค่ะก็เนี่ยคอหลังทำเหมือนกันค่ะก็คือข้างหน้าเนี่ยขีบแค่ตรงกลางที่เดียวนะคะเพราะตรงนี้ไม่ต้องไปขีบนะก็คือเขาเป็นตรงตรงอยู่แล้วไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องไปขีบนะคะก็ขีบแค่คอหลังที่เขาจะต้องโค้งๆแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเราเป็นคอกลมอย่างที่เห็นว่าเราจะต้องขีบรอบคอเลยค่ะหลังจากนั้นเมื่อเราขีบแล้วเราก็จะกดพลิกตะเข็บค่ะ กดล้มสาบนะคะล้มมาทางด้านซับในนะคะด้านสาบนะ เราก็กดพลิกค่ะเพื่อให้ เขาจะได้ไม่พลิกขึ้นมานะคะแล้วเวลารีดก็จะรีดลงง่ายค่ะเรากดพลิกนะ เนี่ยค่ะเราก็เริ่มจากคอหลังเนี่ยค่ะ เริ่มจากคอหลังดูว่าให้ตะเข็บเขาพลิกมาทางด้านสาบนะคะแล้วก็กดอยู่ที่ประมาณ2มิลค่ะนะคะ มิล2มิลน่ะดูเอานะคะให้ชิดๆที่สุดนะคะจะได้มองดูเรียบร้อยนะคะเราก็กดมาที่เนี่ยด้านซับในเนี่ยด้านสาบเนี่ยนะคะ กดมา แล้วก็ผ่านมาที่คอชิ้นหน้าเลยค่ะ เนี่ยค่ะกดมาที่มิล2มิลแล้วแต่เนี่ยเอาให้ชิดที่สุดค่ะ ตรงด้านนี้เราก็กดผ่านมาเลยค่ะเนี่ยตรงนี้เราคลิปไว้อยู่แล้วนะเราก็หักมุมมาค่ะไม่ต้องย้ำนะคะก็คือผ่านมาได้เลยค่ะ นี่ก็เพราะว่าเราคลิปไว้แล้วเขาก็จะหักมุมได้นะคะแล้วก็มาผ่านมาจนมาถึงไหล่ของอีกฝั่งหนึ่ง นี่ก็จนมาถึงคอหลังนะคะ มาถึงคอหลังตรงนี้นะ นี่จ้าก็เสร็จแล้วค่ะการลงสาบนะคะ นี่จ้ะเราก็ไปรีดนะคะ เราก็ไปรีดค่ะเมื่อก็จะเป็นแบบนี้ นี่ตัวนอกคืออันนี้ค่ะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่รีดเนี่ยพอเรากดพลิกด้านสาบเขาก็จะมองดูค่ะเขาก็จะลงง่ายๆนะคะไปก็ไปรีดนะคะ นี่ค่ะเมื่อรีดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับคอวีนะคะเราก็จะเป็นแบบนี้จ้า เนี่ยเขาก็จะลงง่ายๆเพราะเรารีดกดพลิกด้านในไว้อยู่แล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะสำหรับด้านในก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะด้านในเนาะเขาก็จะรุงรังหน่อยนะถ้าเรายังไม่ได้ติดซิปเนี่ยด้านในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยนะคะ นี่เป็นแบบนี้ อันนี้ด้านนอก ทีนี้เราก็จะเหลือวิธีการกลับวงแขนนะคะอ้อยก็เจียนให้ตะเข็บเท่ากันหมดแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาเลาะให้ดูค่ะว่าเราจะแทรกชิ้นนี้เข้าไปนี่เราจะแทรกชิ้นนี้เข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ แทรกเข้าไปตามจุดที่เรากำหนดเนี่ยโดยที่เราจะต้องล็อกเส้นนี้ก่อนเพราะว่าถ้าเรากลับวงแขนแล้วอะเดี๋ยวมันจะใส่ยากค่ะนะคะเราก็ใส่เข้าไปก่อนนะคะอ้อยก็จะเลาะให้ดูนะคะว่าเราเลาะไป เลาะที่ตัวเสื้อนะคะ จากจุดเส้นเอวนี้จากชายนี้ขึ้นมา5 นิ้วครึ่งค่ะตามที่อ้อยเย็บล็อกไว้นะคะ